สวัสดีครับมาต่อกันในเรื่องของเลขยกกำลังนะครับเลขยกกำลังซึ่งใน ครั้งนี้นะครับนักเรียนต้องใช้คุณสมบัติทั้งสองคุณสมบัตินะครับก็คือ ถ้าเลขยกกำลัง มีเลขชี้กำลังซ้อนกันแบบนี้ a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n จะต้องนำ a กับ เอา m กับ n มาทำไมกันครับคูณกันนะครับและถ้าเป็นเลขยกกำลังคูณกัน มีฐานเหมือนกันให้นำเลขชี้กำลังมาทำไมกันครับ ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับและต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนฐานจากลบเป็นบวกด้วยนะครับที่คุณสมบัติของเลขชี้กำลังที่เป็นเลขคู่เนาะจากข้อสังเกตนะครับแล้วก็เปลี่ยน อะไรได้ต้องเปลี่ยน จำนวนเต็มให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะให้ได้นะครับโอเค มาลุยกันเลยครับในข้อที่หกนะครับสามสิบสองยกกำลังสาม คูณกับลบของสองยกกำลังสองทั้งหมดกำลังหกนะครับแบบนี้ ขั้นแรกเราจะทำไงเอ่ยจะต้องเปลี่ยนสามสิบสองเนี่ย ให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น จำนวนเฉพาะก่อนนะครับ เปลี่ยนก่อนเพราะนั้นสามสิบสองถ้าใครจำได้นะครับในเลขยกกำลังน่ารู้สามสิบสอง คือ อะไรยกกำลัง คือเปลี่ยนเป็นเลขกำลังเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังคืออะไรครับ ก็คือสองยกกำลังห้า สองยกกำลังห้านะครับสองยกกำลังห้านะเพราะนั้นก้อนสีเหลืองนะครับที่เป็นสามสิบสองเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นสองยกกำลังห้าแล้ว ซึ่งก้อนสีเหลืองนี้นะครับสามสิบสองเนี่ยมันถูกยกกำลังอะไรอยู่ ยกกำลังสามอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องยกกำลังสามด้วยนะครับก็วงเล็บคอม วงเล็บคอมนะแล้วก็ยกกำลังสามยกกำลังสามถูกไหมอ่ะใช้สีช่วยจะได้มองออกนะครับสำหรับใครที่จำไม่ได้ว่าสามสิบสองเนี่ยมันคือสองกำลังห้านักเรียนย้อนกลับไปทบทวนนะครับหรือนักเรียนจะใช้วิธีการหาร หารสั้นก็ได้อ่ะทบทวนให้นิดนึงนะครับคิดแบบไวๆเนาะสามสิบสองใช้จำนวนเฉพาะที่ต่ำที่สุดในการหารครับเป็นเลขสองแล้วกันสอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง สอง แปด สิบหก สอง สี่ แปด สอง สอง สี่จบที่จำนวนเฉพาะเลิกทำจากนั้นนับครับว่ามีสองทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะกลายเป็นสองกำลังห้าแบบนี้นะครับถ้าไงอย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับอย่าลืมย้อนกลับไปทบทวนนะ นะครับและถ้าหนูจำเลขยกกำลังน่ารู้ได้ก็จะสามารถเห็นปุ๊บตอบปั๊บได้เลยนะครับ ทีนี้ตัวที่สองครับตัวที่สองนี้ลบของสองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังหก แบบนี้จะมองยังไงให้หนูมองว่า สองกำลังสองนะครับเป็นก้อนก้อนหนึ่ง มันจะเปรียบเสมือนเป็นลบ a ยกกำลังหกนึกภาพตามนะ มันจะเหมือนเป็นลบ a ยกกำลังหกถูกไหมครับซึ่งเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ถูกไหมเป็นเลขหกเนี่ยเป็นเลขคู่ ถ้าเลขยกกำลังเป็นเลขคู่แบบนี้แสดงว่าหนูสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้เปลี่ยนเป็น a กำลังหกได้เลยถูกไหม เปลี่ยนเป็น a กำลังหกได้เลยถูกไหมครับ เนาะตามข้อสังเกตที่คุณครูเคยได้ให้ไว้นะเพราะฉะนั้นครับ ตัวหลังเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย ก็จะเปลี่ยนเป็น สองยกกำลัง สองยกกำลังสองคือก้อนสีชมพูเนี่ยแล้วก็ยกกำลังหก โอเคนะนะครับให้มองมาแบบนี้ ลบ a ยกกำลังหกมันก็จะกลายเป็น a ยกกำลังหกได้ นะครับถูกไหมเปลี่ยนฐานจากลบกลายเป็นบวกได้เพราะว่ามันยกกำลังเลขคู่โอเคนะแบบนี้ครับทีนี้ก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิมว่าเลขชี้กำลังมันซ้อนกันให้ทำยังไงครับ ให้นำมาคูณกันให้นำมาคูณกัน ก็จะกลายเป็นสองยกกำลังห้าคูณสาม นะแล้วก็คูณสองยกกำลังสองคูณหกแบบนี้นะครับ ห้าคูณสามได้สิบห้า สองยกกำลังสิบห้า คูณกับสองยกกำลังอะไร สอง หกสิบสอง ทีนี้ครับก็กลับมาเรื่องที่เราถนัดและเป็นเลขยกกำลังคูณกัน ให้นำเลขชี้กำลังมา บวกกันนะครับนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะเป็นสองยกกำลังสิบห้าบวกสิบสอง ก็จะกลายเป็นสองยกกำลังยี่สิบเจ็ด สองยกกำลังยี่สิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ อะไรเอ่ย นะครับก็ตอบได้เลยคือสองยกกำลังยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นพยายามจับเทคนิคให้ได้นะครับนำความรู้ทั้งหมดมายำรวมกันแล้วก็ใช้ให้ถูกต้องนะ สำคัญคือต้องฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆ มาต่อในข้อที่เจ็ดนะครับ ศูนย์จุดห้า กำลังสองทั้งหมดยกกำลังเจ็ด คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสองห้า ยกกำลังลบสองแบบนี้ทำอย่างไร นะครับครูเชื่อมั่นว่าตัวหน้าเนี้ยก้อนหน้าเนี้ยหนูไม่มีปัญหาครับสามารถทำได้มันเป็นเลขยกกำลังที่ซ้อนกันใช่ไหม เลขยกกำลังซ้อนกันแบบนี้เอามาทำอะไรกันเลยคูณกันเลยแต่ประเด็นคือตัวหลังนะครับตัวหลังเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยน ถูกไหมครับต้องเปลี่ยน ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสองห้า เนี่ยให้มันมีฐานเหมือนกับอะไรครับ ศูนย์จุดห้า ถูกไหมให้มีฐานเหมือนกับ ศูนย์จุดห้า เพื่ออะไรครับเพื่อยุบรวมหรือทำให้มันสามารถคูณกันได้นะครับมา มาลุยกันเลยนะครับ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสอง ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังเจ็ด คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสองห้า ยกกำลังลบสอง ทีนี้ครับหน้าที่เราอย่างแรกเลยคือต้องเปลี่ยน ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสองห้า เนี้ยเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น ศูนย์จุดห้า ถูกไหมเพื่อที่จะได้เหมือนกันนะครับ มา งั้นขออนุญาตท่านี้มันไม่น่าอยู่ในเลขชุดยกกำลังที่น่ารู้เนาะถูกไหมครับ เนาะเพราะนั้นเราจะต้องมาแอบทดครับมาแอบทด เพื่อเปลี่ยนเป็น ฐานเป็นจำนวนเฉพาะนะครับทีนี้มาดู คิดยังไงคิดยังไง วิธีคิดคือหนูมองแค่สามหนึ่งสองห้าครับนำแค่สามหนึ่งสองห้ามาคิด สามหนึ่งสองห้านะครับมาคิดแล้วหารครับ จำนวนเฉพาะที่ต่ำที่สุดที่สามารถหารได้คืออะไรเอ่ย คืออะไรครับคือห้าเนาะห้า ห้า ห้า หก สามสิบนะครับเหลือเศษหนึ่ง ห้า สอง สิบ เหลือเศษสอง ห้า ห้า ยี่ห้า ห้า ห้า ยี่ห้า หกร้อยยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้าเอาห้าหารต่อครับ ห้า หนึ่ง ห้า เหลือเศษหนึ่ง ห้า สอง สิบ เหลือเศษสอง ห้า ห้า ยี่ห้า อืมผมแค่นี้ห้าเอาห้าหารต่ออีก ห้า ห้า สอง สิบ เหลือเศษสอง ห้า ห้า ยี่ห้า เอาห้าหารอีกห้า ห้า ยี่ห้าอ่ะสุดท้ายจบแค่นี้เพราะมันไปจบที่จำนวนเฉพาะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ทดตรงนี้คือจบแล้วจบแล้ว จบแล้วแสดงว่า สาม สาม หนึ่ง สอง ห้าเนี่ยครับคืออะไรยกกำลังสอง มันคือ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ายกกำลังอะไรห้ายกกำลังสี่แต่ปรากฏว่า ห้ายกกำลังห้าครับโทษหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ายกกำลังห้าถูกไหม มันคือห้ายกกำลังห้าแต่ทีนี้ครับ ตัวนี้มันเป็นทศนิยมเพราะฉะนั้น มันเป็น ห้ายกกำลังห้าใช่ไหมครับตัวชี้กำลังเป็นเลขห้าเนี้ยแสดงว่าหนูจะต้องแบ่งทศนิยมออกเป็น อย่างละหนึ่งตัวนะครับอย่างละหนึ่งตัว เนาะอย่างละหนึ่งตัว เพื่อที่จะยกกำลังห้าคือคูณกันห้าตัวแล้ว เวลาผลลัพธ์ออกมามันจะเป็นทศนิยมห้าตำแหน่ง นั่นเองอ่ะเดี๋ยวดูผลลัพธ์ก่อนนะครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมให้ อ่ะเท่ากับ คิดคู่แรกก่อนคู่แรก คู่แรก ศูนย์จุดห้า ยกกำลัง สองคูณเจ็ดเนาะ อ่ะ ครับแล้วก็คูณกับ ตัวนี้นะครับที่ว่าเราได้ห้ากำลังห้าเนี้ย เราต้องเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ยกกำลังห้าแล้วก็ยกกำลัง ลบสอง อธิบายแบบนี้นะครับทำไมถึงเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเพราะว่า เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันเป็นทศนิยมห้าตำแหน่งมันสอดคล้องกับจำนวน ห้าของเรานะครับตรงนี้ถ้าหนูลองคิดดูนะ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังห้าเนี่ยมันคือ ศูนย์จุดห้า คูณกันทั้งหมดห้าตัว ทำไม ศูนย์ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า แล้วก็คูณ ศูนย์จุดห้า หนูจะเห็นว่านี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหนึ่งตำแหน่ง อันนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อันนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเห็นไหมสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มาเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ห้าตำแหน่ง ตรงกันนะเห็นไหมครับแบบนี้เนาะ อ่าทีนี้ครับเหมือนเดิมแล้วเราก็ทำไมได้เลย กำลังซ้อนกันแบบนี้ก็มาคูณกันได้เลยนะครับกำลังซ้อนกันมาคูณกันได้เลย จะเป็น ศูนย์จุดห้า ยกกำลังเจ็ด สอง สิบสี่เนาะ ตัวหลังอันนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า ยกกำลังห้าคูณกับลบสอง ตัวหน้าเหมือนเดิมก่อน ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสิบสี่ คูณกับ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังห้า สองเป็นสิบติดลบสิบ เนาะทีนี้ครับก็คุ้นเคยและเลขชี้กำลังเอามาทำอะไรกันเลยครับ มาบวกกันบวกกันก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดห้า ยกกำลัง สิบสี่ บวก ลบสิบ ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดห้า ยกกำลัง สี่ นั่นเองนะครับ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสี่ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถตอบได้แล้วว่ามันคือ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสี่ เป็นเลขคู่ตอบได้สองแบบเนาะ หรือลบ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสี่ นะครับมีค่าเท่ากันโอเคนะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะการเปลี่ยนจำนวนเต็มให้จำนวนเต็มให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะครับสำคัญมากนะแต่ครูทำคลิปไปแล้วล่ะย้อนกลับไปทบทวนได้เลยนะครับ มาข้อสุดท้ายข้อที่แปดข้อที่แปด ข้อที่แปดก็ลักษณะคล้ายๆกันมีสามตัวก็ทำทีละตัว เนาะเห็นแนวโน้มแล้วว่าสองร้อยห้าสิบหกเนี่ยต้องเปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น สองแน่นอนถูกไหมครับเพราะเพื่อนๆเนี่ยเป็นสองหมดเลยนะครับ อ่ะมาดูครับ เป็นสองร้อยห้าสิบ หกยกกำลังสี่ คูณ สองยกกำลังยี่สิบห้าคูณกับสองยกกำลังสิบเท่ากับ นะครับแสดงว่าเราจะต้องเปลี่ยนอะไรเอ่ยเปลี่ยนสองร้อยห้าสิบหกตัวเนี้ยให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นสองถ้าใครจำเลขยกกำลังน่ารู้ได้มันคือสองยกกำลังแปด มันคือสองยกกำลังแปดแล้วมันยกกำลังสี่อยู่ อ่ะใช้สี่ช่วยจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ แบบนี้ ถูกไหมนะครับเป็นสองกำลังสี่เอ้ย โทษครับสองร้อยห้าสิบหกเป็นสองยกกำลังแปด แต่ถ้าใครไม่ได้หนูก็หารสั้นเลยครับสองร้อยห้าสิบหกจำไม่ได้เนาะก็หารสองไปเรื่อยๆสุดท้ายมันจะมีสองทั้งหมดแปดตัวก็จะกลายเป็นสองยกกำลังแปด นะครับมาต่อ คูณ สองยกกำลังยี่สิบห้า คูณกับสองยกกำลังสิบ นะครับ อ่ะทีนี้ก็เป็นสอง ยกกำลังซ้อนกันแบบนี้ให้เอามาทำอะไรกัน คูณกันนะแปดคูณสี่ คูณกับสองยกกำลังยี่สิบห้าคูณกับสองยกกำลังสิบ สองคูณกันแล้วได้เท่าไหร่ แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สาม สอง คูณสองยกกำลังยี่สิบห้าคูณสองยกกำลังสิบ นะครับ ทีนี้ทำไงต่อเลขยกกำลังคูณกันมีฐานเหมือนกัน แบบนี้ให้นำเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันเลย ให้นำเลขชี้กำลังมา บวกกันนะครับนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะเป็นสามสิบสองบวกยี่สิบห้า บวกสิบ จะเป็นสองยกกำลังอะไรเอ่ย หกสิบเจ็ด ใช่หกสิบเจ็ดนะครับเพราะนั้นตอบได้แล้วตอบได้แล้ว ตอบได้นะครับว่ามันคือสองยกกำลังอะไรนั่นเอง สองยกกำลังหกสิบเจ็ด สองยกกำลังหกสิบเจ็ด นะครับถ้าไงอย่าลืมไปทบทวนเนื้อหาความรู้สำหรับวันนี้นะครับแล้วก็เนื้อหาเก่าๆนะครับเพราะเลขยกกำลังจะเป็นการต่อยอดสมบัติหรือข้อสังเกตที่เราได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ครูทำแบบละเอียดเนาะนะครับบางขั้นตอนครูก็จะลัดไปนะครับเพื่อให้กระชับเวลานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ